สวัสดีครับทุกคน อยู่ในอยู่ช่อง The Frank นะครับผม วันนี้นะครับมาทำ list deck นะครับคาเงโร่นะครับสาย ดอลเลตไดดากอนนะครับ ก็มี คนขอมาแล้วก็อ่ะสักหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ขอโทษที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ทำโปรเจกต์อยู่นะครับผม ก็น่าจะกลับมาลงคลิปได้สักช่วงแบบ จบโปรเจกต์น่าจะจบช่วงเมษายนนะครับ จะกลับมาอัพคลิปเรื่อยๆนะครับ ก็ขออภัยด้วยที่ลงคลิปช้านะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยแล้วกัน เริ่มที่เกรดศูนย์ก่อนแล้วกันนะ เกรดศูนย์ตัวเริ่มนะครับ นี่เลยไววันคิดเลอร์นะครับ ใส่ใบหนึ่ง จริงตัวเริ่มจากอะไรก็ได้แหละไม่เป็นไร trigger นะครับ ผมใส่เป็น critical 6นะครับ เป็นคีย์ธรรมดาทั้งคู่นะ6ใบ แล้วก็เป็น draw trigger 4ใบนะครับ เป็น draw PG 4ใบ เอ้ย draw trigger 6นะครับ draw PG 4แล้วก็ draw ธรรมดา2แล้วก็ heal trigger 4ใบ นะ trigger เป็นคี6 draw 6 heal 4นะครับ เพราะว่า deck นี้เป็น Dauntless Drive นะครับ มือมันต้อง4 up ตลอด เราก็เลยมองว่า เออ draw 6ดีกว่า เพราะว่ามือมันต้อง4ขึ้นไปตลอด เราเลยมองว่า นี่แหละคี6 draw 6เนี่ยโอเคแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเกรดหนึ่งนะครับ เกรดหนึ่งเราจะใส่เจ้านี่นะครับ ตัวใหม่แล้วก็ไนท์ฮีนัทนะครับ ใส่ไป4ใบ ตัวนี้นะครับเมื่อลงสนามครับลง rear เขา1 soul 1นะแล้วก็ retire rear guard แถวหลังคู่แข่งใบหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ อีกเทคนะครับ เมื่อถูก ride ทับนะครับ มันต้องอยู่ van ด้วยนะครับ ดูการ์ด5ใบเป็นส่วนของกองการ์ดนะครับ เอาเกรด3ไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือแล้วสับกองการ์ดนะครับ ก็ไม่ต้องทิ้งมือก็ได้หยิบ3ฟรีๆขึ้นมือนะเพราะน่าจะเก่งนะใส่ไป4ใบเลยยู rear ได้อยู่ van ก็ได้เหมาะมากนะ4ใบ เกรดหนึ่งไปต่อมานะครับ Lava Flow Dragon ใส่4ใบ ตัวนี้ van rear turn เราถ้าเรามี rear guard มากกว่าบวก5,000อี skill นะครับ van rear เหมือนกันเมื่อลงสนามนะครับ ดู5ใบบนสุดของกองการ์ดเอาเกรด3ไม่เกิน1ใบขึ้นมือสับกองการ์ดถ้านำขึ้นมือทิ้งมือ1นะครับ ก็เปิด5 3แหละใส่ไป4ใบ แล้วก็ ใบสุดท้ายนะครับ เกรด3ไวเวอร์สไตร์เกียร์รันใส่ไป4ใบเลย ตัวนี้อยู่ rear ถ้าเธอเรา ไม่มีคู่แข่งไม่มี rear guard บวก5,000อีก skill อยู่ช่อง rear guard เหมือนกันถ้า boost ให้ โดฮา hit vanguard นะครับ counter blast 1จั่ว1 soul charge 1ก็ใส่ไป4ใบนะครับ เกรดหนึ่งก็12ใบนะครับผม ต่อไปเป็นเกรด2นะครับ เริ่มด้วยตัวนี้นั่น Break Base Dragon ตัวนี้ตัวใหม่นะใส่ไป4ใบตัวนี้สารพัดประโยชน์มาก เมื่อจบการต่อสู้ที่การนิยมตี ถ้าใน turn นี้มีการ retire เกิดขึ้นนะครับ retire ตัวนี้ทิ้งก็จั่วหนึ่งอีก skill นะครับ เมื่อถูก ride ทับนะครับผม เรียก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบ retire อยู่ในนั้น แล้วก็ ถ้าไม่ได้ retire ได้จั่วหนึ่งครับ ก็ดีนะ ride ทับถ้าได้ยิงก็ดี ถ้าไม่ได้ยิงก็ได้จั่วก็ ค่อนข้างจะเก่งนะครับอยู่ van อยู่ rear ได้ทั้งคู่นะใส่ไปสี่ใบเลย ใบต่อมานะครับไวเวิร์นสไตร์โดฮา ใส่ไปสี่ใบ ตัวนี้นะครับผม เมื่อลงจากมือนะครับเขา counter blast หนึ่ง call เกียร์รันจากกองการ์ดไม่เกินหนึ่งใบของช่องในการสับกองการ์ดนะครับอีเทคเมื่อโจมตีถ้า turn นี้ไม่มีคู่แข่งไม่มี rear guard นะครับ คู่แข่งมันสามารถ normal unit call ได้นะครับ โอเค ใส่ไปสี่ใบ สักครู่นะ โอเค หมดแล้วอ่ะ อ๋อ หายไปไหนไม่รู้วะ สักครู่นะครับ โอเคครับ อัดต่อเมื่อกี้ของหายนะครับ Dragon Dancer ฟ้าจะนะครับ ใส่ไป3ใบตัวนี้ ใน turn เราถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard โมมันบวก 5,000 นะครับอี skill van rear เมื่อลงสนามดู 5 เอาโดฮาหรือเกียร์รันไม่เกิน1ใบขึ้นมือสับกองการ์ดนะครับผมก็เป็นตัวหา คู่นรกนะครับ ก็ไม่ต้องทิ้งมือด้วยก็เจ๋งเหมือนกันนะใส่ไป3ใบเกียร์2ก็ประมาณนี้นะครับ นะถึงมาถึงขนาดนี้ทุกคนคงรู้แล้วว่าเกียร์3ใบมันเป็นอะไรเนาะโอเค เริ่มที่ เกียร์3ใบแรกก่อนแล้วกันนะครับ ตัวหลักของเราดอนเลดไดดากอนนะครับ เมื่อ จบการต่อสู้ที่ การนี้โจมตีนะครับจะต่อสู้ที่คุณได้เช็คนะครับ ถ้า ได้เช็คเป็น normal unit 2 ใบนะครับ หรือมากกว่า rear guard ของเรา 1 ใบบวก 10,000 นะครับผม อีก skill นะครับ แถวหน้าด้วยนะ อีก skill turn ละครั้งนะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่การนี้โจมตี ทิ้งถ้ามือเรามี 4 ใบหรือมากกว่า ต้อง 4 ใบหรือมากกว่าด้วยนะ ทิ้งมือ 3 ใบ stand unit นี้นะครับ ก็เป็นลูกตัวลูก van ได้นะครับ อีก skill นะครับ เมื่อถูก ride ทับ เลือก vanguard ของเรา1ใบจนจบ turn unit นั้นได้รับความสามารถ auto ทั้งหมดของการ์ดนี้ ยกเว้นความสามารถนี้นั่นแหละนะก็คือจะไม่สามารถได้ text break ride ของตัวนี้ไปได้นะครับ สมมติเรา ride เป็นตัวอื่น เทคทับก็ไม่มีแล้วนะครับผม ก็คือ ไงอะ นั่นแหละ จะพูดอะไรลืม ต่อมานะครับใบเกรด3ที่เราจะมา ride ทับก็คือต้องนี่เลย Dragonic Blade Master Soen นะครับใส่ไป4ใบตัวนี้ ช่อง van นะครับ turn คุณ ถ้าคุณไม่มี rear guard unit นี้และ Vision Token ทั้งหมดในแถวหน้าบวก 10,000 นั่นเองนะครับ X Skill นะครับผม van เหมือนกันทิ้งมือ2 Call Vision Token 1ใบลงช่อง rear guard retire rear guard ทั้งหมดถ้าบน rear guard เรามีโดฮาหรือกับเกียร์รันนะครับผมก็ใส่ไป4ใบ เกียร์3ก็นี่เลยตาม แล้วก็มีอีกใบนะครับที่ต้องใส่ แล้วก็ไนท์ฮีฮาวใส่ไป1ใบตัวนี้ เธอเราถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ตัวมันบวก10,000นะครับ อีก skill นะครับ counter blast 1เลือก retire rear guard คู่แข่ง1ใบ retire อยู่ในนั้น และถ้าเรามีเกรด3ใบอื่นในสนามเนี่ยได้ retire เป็น2ใบแทน skill กดได้เรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้ใส่มาจังหวะที่โดฮาหรือเกียร์รันไม่ขึ้นนะครับเผื่อไว้นะใส่ใบหนึ่ง แล้วก็ใส่ออเดอร์ไปหนึ่งใบนะครับตัวนี้เป็น ของดีของพี่อุ้มของเขานะครับพี่อุ้มเขาแนะนำผู้มยาแห่งพี่ชายสมัย สงครามบทเทพแกร่งนะครับใส่ใบตัวนี้ cost คือ counter blast 3 soul blast 3นะครับ จั่ว3แล้วก็ unit แถวหน้าทุก3ใบบวก10,000นั่นเองก็เก่งมากเลยนะครับผม เอามาบวกพลังไว้ปิดเกมนะครับ แล้วก็มันเพิ่มมือถ้าแบบ เล่น ride ทับดอนเลตแล้วมือไม่ค่อยมีก็ใช้แบบนี้เพิ่มไปนะครับผม แล้วก็อย่าลืมใส่นี่ครับ vision token นะครับใส่ไปด้วยใส่ใบเบียร์พอแหละไม่ต้องใส่เพิ่มนะครับ skill ตัวนี้นะครับ มันต้องได้เช็คพบ normal unit เท่านั้นนะครับ ถ้าอันนี้ผมเพิ่งรู้ว่าออเดอร์ เขาก่อนที่เล่นในคลิปช่องที่ร้านอ่ะ ผมเล่นผิด เพราะผมลืมไปว่ามันเป็น which normal order นะครับผมก็ขอโทษด้วยลืมไป มันได้เช็คมันเพลินๆนะ ต้องได้เช็คพบ normal เท่านั้นนะครับ ใครเล่นก็ระวังด้วยถ้าใส่ออเดอร์ไปนะครับผม แล้วก็ deck นี้นะครับผมเล่นเป็น Force 2 นะครับผม ใส่เพราะว่ารู้สึกว่าพลังมันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับ deck นี้ deck นี้มันเอาคีย์ไปกดดันดีกว่านะแต่ใครจะใส่ก็ได้นะ แล้วแต่นะครับผม แต่ deck นี้เน้นเป็น Force 2 มากกว่านะครับผม ก็ผสมเบสไม้เนี่ยโอเคอยู่แล้ว มันน่าไม่น่าผสมอะไรอื่นได้แล้วผสมโอเวอร์ลอยก็ดูไม่เล่นไม่น่าเล่นได้ ก็นี้เนี่ย พยายามได้ ride ดอนเลดบ่อยๆ ตลอดเอ๊ะทุกครั้งที่เล่นนะครับ พยายาม ride ดอนเลดครั้งแรกนะครับ แล้วค่อยเป็นเบสมาร์นะครับ จริงๆมันก็แบบ เบสมาร์ก่อนก็ได้แหละ แต่ว่าผมมองว่าดอนเลดก่อนมันปิดเกมได้ดีกว่า นะแต่ว่าถ้าเริ่มหลังอ่ะมันก็แกล้งก็แกล้งเหมือนกัน เพราะว่า เราอาจจะกดดันโดน ถ้าคู่แข่ง rear เยอะเราอยาก ride เบสเราอยาก ride เบสมาร์ก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเริ่มก่อนอ่ะ ผม อยากให้เล่นเป็นดอนเลดก่อน เพราะว่าเรายังมีเวลาตั้งเกมอีกไง แล้วได้ตีลุกตั้งแต่ ride แรกมันอาจจะปิดเกมได้เลยก็ได้นะครับผม มองว่าอย่างนั้นไปนะครับก็ประมาณนี้แหละ นะถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์ กด sub ให้ช่อง The Frank ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย